สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่553นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ จะมีเขี้ยวเสือนะครับวันนี้นะครับ เขี้ยวแกะนะครับเขี้ยวแกะเก่านะครับ อันนี้800 บาทนะครับ กับมีดหมอนะครับ มีดหมอด้ามงาฝักเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้ามนะครับเป็นแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้ 1,000 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ นี่ครับคมลึกนะครับ สมเด็จเก่ามีมวลสารนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับในเนื้อพระจะมีมวลสารนะเป็นเม็ดๆก้อนๆนะครับ คมลึกนะครับนี่ครับ ฐานมีเส้นแซมนะครับคมๆนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ300 บาทนะครับ สมเด็จหมายเลขสองนะครับ นี่เนื้อจะออกสีขาวๆนะครับ ซุ้มระฆังครับคมชัดนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบสภาพหิ้งเลยนะครับ ผิวหิ้งๆเลยนะครับ2473นะครับ หูเชื่อมนะครับนี่ครับ ด้านหน้านะครับเป็นผิวหิ้งนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยนะครับน่าจะวาง ไว้แบบนี้นะครับ ฝุ่นเลยจับแต่ด้านหน้านะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับ คมนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ หลังยันนะครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ หลังยันนะครับ วัดสวนขันนะครับ ดูหน้าตาครับคมนะครับเส้นแตกนะครับ เส้นแตกในตานะครับคมเลยนะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อชูนะครับ วัดนาคปลกนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับ มีจานนะครับ ด้านหลังจะมีรอยจานนะครับ มองเห็นนะครับ เป็นจานหลายตัวนะครับด้านหลังนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับ หลวงพ่อชูวัดนาคปลกนะครับ หมายเลข6เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานพร้อมเลี่ยมนะครับ ต่อโค้ดนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับ หมายเลข7นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะครับ มีจานนะครับ แห้งซีดแล้วนะครับตะกั่ว หมายเลข8นะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ ลงรักนะครับ ออกแดงๆนะครับ ตาหลังแบบลงรักนะครับ เนื้อผงนะครับ หลักแดงนะครับเนี่ย หมายเลข9นะครับ เป็นพระชัยนะครับ หล่อโบราณนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นพระชัยเนื้อทองผสมนะครับ หล่อโบราณนะครับเนี่ยออกเขียวๆเลยนะครับ เนื้อพระนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับนี่ครับ ด้านล่างอุดผงนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุนนะครับ เหรียญหลวงพ่อหลุน วัดอัมพวันนะครับนี่ครับ เหรียญหูเชื่อมนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ เหรียญหลวงพ่อหลุนวัดอัมพวันนะครับ ยันคมๆนะครับก็มีเส้นแตกนะครับ หมายเลข11เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ ครับสวยคมครับมีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกนะครับ อันฟันเนื้ออันปากก้านะครับ หมายเลข12นะครับเป็นชินราชนะครับกระไหลทองนะครับ แล้วก็ฝังพลอยแล้วก็เลี่ยมนะครับมีเลี่ยมเก่ามานะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับชินราชนะครับพุทธชินราชนะครับ ก็ฝังพลอยด้านหน้านะครับฝังพลอยแดงนะครับเก่านะครับ13เป็น นางพญานะครับเป็นนางพญาเนื้อดินนะครับเนี่ย มีกรวดมีแร่นะครับ นางพญาเนื้อดินนะครับ หมายเลข14ครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อบ่ายนะครับวัดช่องลมนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันนะครับ ปิดตาหลังอิตินะครับหลังยันนะครับ เนื้อผงนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญเก่า เก่าไม่ทราบที่นะครับ แกะตื้นๆแต่คมนะครับ17เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ มีตอกโคนนะครับ เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยนะครับเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิว เนื้อทองแดงนะครับ สภาพสวยนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ ตอกโคนตรงนี้นะครับ18นะครับเป็น ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ มีฝังตะกรุดด้านหลังนะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ฝังตะกรุดนะครับหมายเลข18นะครับ เก่านะครับ ใน19นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับมีตะไบด้านล่างนะครับ 20นะครับเป็นพระปิดตานะครับ หลังยันนะครับเนี่ย หล่อนะครับเป็นพระปิดตาหล่อครึ่งซีกนะครับ เป็นยันนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ21นะครับเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับหูเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่หูเชื่อมนะครับ22นะครับเป็นพระปิดตากระดูกผีวัดโพนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ปิดตาผงกระดูกผีวัดโพนะครับ23นะครับเป็น หลวงพ่อเนียมนะครับ เหรียญ เป็น งบน้ำอ้อยนะครับ ตะกั่วครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ แห้งๆซีดๆนะครับ24นะครับเป็น คล้ายๆนางเสน่ห์จันทร์นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะน่าจะเป็นพระกุนะครับ เก่านะครับ25ครับเป็นหลวงพ่อเดิมครับเลี่ยมเก่านะครับ พ่อเดิมเลี่ยมเก่านะครับสวยคมนะครับ ผมเลี่ยมนะครับ2482นะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับ26ครับเป็น หลวงปู่ทวดวัดพระโคนะครับเนี่ยครับ ปู่ทวดวัดพระโคนะครับ27นะครับเป็น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี12นะครับ27เป็นสมเด็จหลังลูกเหมือนนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ สมเด็จหลังลูกเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ผงเก่านะครับ29เป็นพระชัยนะครับไม่ทราบที่มันนะเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ เป็นพระชัยนะครับ เลี่ยมใช้มานะครับ 30นะครับเป็นพระร่วงเก่านะครับเนี่ย เป็นพระร่วงเก่าๆเลยนะครับ หลังรางปืนครับเนี่ยครับ ตะกั่วเก่านะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ อันนี้31เป็นรายการพิเศษนะครับเนี่ยครับเสือ เขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยวนะมีรูนะครับ เสือเขี้ยวแกะเก่าครับดูครับมันเลยนะครับมันช่ำมันเลยนะครับ อันนี้800 บาทนะครับ มีจานนะครับ เสือเขี้ยวแกะเก่ามีจานนะครับ800 บาทนะครับ เก่านะครับตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ รายการพิเศษรายการที่2เป็น มีดหมอนะครับ มีดหมอนะครับด้ามงา ฝักน่าจะเป็นงานะครับมีลายนะครับ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้ามไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือกระดูกครับเนี่ยครับ เป็นมีดเก่านะครับ แกะสวยนะครับ1,000 บาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ